สวัสดีเกมเมอร์ชาวท้องทะเลทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iammaii Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็อยู่กับ Master Skill ของอาชีพ shura นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น Master Skill อาชีพที่ 5 แล้วนะคะ ที่ใหม่ได้ทำออกมานะ เพื่อนๆที่รออาชีพอื่นๆอยู่นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง iammaii Channel เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะใหม่จะทำออกมาให้ทุกอาชีพเลยค่ะ สำหรับ Master Skill ของอาชีพ shura นะคะ จะ buff ไปในส่วนของ damage ของปาบอลนั่นเองนะคะ ซึ่งปาบอลเนี่ยก็เป็น build ของmeta ในการเล่น PVE นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลง dungeon หรือว่าตีบอสนะคะ ก็จะเป็นHell Gate บวกปาบอลใช่ไหมคะ ในส่วนของ Master Skill ของ shura เนี่ยก็จะ boost damage ของปาบอลโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็จะไม่เหมือนอาชีพอื่นๆนะคะ เพราะว่าอาชีพอื่นๆเนี่ย Master Skill เนี่ยส่วนใหญ่จะมาแบบปิดจุดด้อยของอาชีพนั้นๆใช่ไหมคะ แต่ว่า shura เนี่ยไม่ได้เอามาปิดจุดด้อยอะไรนะ ก็มาเป็นแบบ boost damage เพิ่มจุดเด่นขึ้นไปเลยค่ะ เติมเกม Ragnarok M Classic ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ทัวร์เติมเองสบายกระเป๋า เติมไว แถมมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บไซต์ Richman Shop ได้ส่วนลดคอยคืน แถมผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย และยังมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ LINE แอด อย่าลืมเติมเกมถูกกว่าผ่อนได้ได้คอยคืนที่ Richman Shop ซึ่งสกิล Master Skill ของ shura เนี่ยใหม่อัพมาค่อนข้างที่จะครบมาก ๆ เลยนะคะมาตัวของ Passive เนี่ยอัพเต็มเลยนะ ส่วนสกิลแรกเนี่ยใหม่อัพมาไม่เต็มเพราะว่าจริงๆ อัพ 5 หรืออัพ 10 เนี่ย damage มันได้ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะคะ Master Skill ของ shura เนี่ยจะเน้นไปในส่วนของ Passive ซะมากกว่าค่ะ มาดูกันทีละสกิลไปเลยค่ะสำหรับสกิลแรกนะคะชื่อว่า Flame Shotgun นะคะ เมื่อคุณกดใช้นะคะที่ level 10 นะ กดใช้ปั๊บ จะได้ damage รอบตัวละครเรานะคะ ในรัศมี 7 เมตรนะคะ ซึ่งจะทำ damage เท่ากับ 500%ของ Finger Offensive หรือว่าปาบอลนั่นเองค่ะ และคุณยังจะได้เลือดเพิ่มด้วยนะคะ shura จะได้เลือดเพิ่มเท่ากับ 2%นะคะ ต่อลูกบอล 1 ลูกที่เขามีนะคะ เป็นเวลา 15 วินาทีด้วยค่ะ สมมติว่าเรามีบอล 15 ลูกใช่ไหมคะ ก็คือจะได้เลือดเพิ่ม 30%นั่นเองค่ะ สกิล passive ที่ 2 นะคะ เมื่อ shura ได้บอลนะคะ ก็การโจมตี Finger Offensive ครั้งต่อไป ปาบอลครั้งต่อไปเนี่ยจะได้ damage เพิ่มเติม 5%เป็นเวลา 10 วินาทีค่ะ ซึ่งตัว stack ไอตัวที่ได้ลูกบอลเพิ่มเนี่ย จะสามารถ stack ได้สูงสุดก็คือบอล 20 ลูกค่ะ อันนี้จะงงๆนิดนึง เดี๋ยวไปอธิบายตอนกดใช้ให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนอ่านอ่ะรู้สึกแบบ เฮ้ย มันแรงจังอะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆ คือมันไม่ได้แรงขนาดนั้นทุกคน เดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ get นะ ต่อไป Passive ที่ 3 นะคะ เมื่อเราใช้ skill ตัวของ Flame Shotgun ตัวนี้นะคะ จะทำให้ monster ตัวนั้นเนี่ยได้รับ damage ระยะไกลกายภาพแรงขึ้น 20%เป็นเวลา 15 วินาทีค่ะ แต่ถ้าศัตรูเนี่ยเป็น demon หรือว่า Undead เนี่ยจะได้รับผล double นะคะก็คือ 40%นั่นเอง และ skill passive สุดท้ายนะคะ ก็คือเมื่อคุณกดใช้ Flame Shotgun นะคะ ก็จะได้ลูกแก้วพิเศษ 10 ลูกค่ะ จะเป็นลูกแก้วที่ไม่เหมือนกับลูกแก้วปกตินะ จะเป็นลูกแก้วแบบลูกแก้วรุ้งเลย ซึ่งไอตัวลูกแก้วตัวนี้นะคะ ก็จะลดลงทุกครั้งที่คุณใช้ปาบอลค่ะ ปาบอล1ลูก ลูกแก้วพิเศษก็จะลดลง 1 ลูกนะคะ ซึ่งไอตัวลูกแก้วพิเศษเนี้ยไม่สามารถรีได้จากตัวของ rune ปาบอลนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย rune ปาบอลเนี่ยจะทำให้เราได้ลูกแก้วคืนใช่ไหมคะ แต่ว่าลูกแก้วพิเศษตัวนี้ไม่สามารถได้คืนได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวตัว skill ของ Flame Shotgun ให้ดูก่อนว่า skill มันเป็นประมาณไหนนะ Damage มันจะ 7 เมตรนะครับ 7 เมตรรอบตัวเราแบบนี้นะครับ damage เท่ากับ 500% ของปาบอลนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้หมายอัพมาแค่เวล 5 นะ มันก็เลยอาจจะไม่ได้แรงมาก กดใช้ปุ๊บ เนี่ยมันจะทำ damage แบบเนี้ยเป็นวงกลมอย่างนี้เลยนะคะรัศมีค่อนข้างใหญ่นะคะ โอเค ทีนี้อย่าลืมนะคะว่าตัวของ Flame Shotgun เนี่ยจะทำให้เราได้เลือดเพิ่มด้วยนะ monk จะได้เลือดเพิ่มนะคะ ที่เลเวล10เนี่ยจะได้ 2% ต่อลูกบอล1ลูกใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเวลา 15 วินาทีนะคะ แต่อันนี้หมายอัพแค่เวล5นะ เพราะฉะนั้นมันจะได้แค่1%ต่อลูกบอล1ลูกนะคะ ซึ่งเรามีลูกบอล15 ลูกใช่ไหมคะ ก็คือหมายจะต้องได้เลือดประมาณ 15% นะเดี๋ยวให้ดูเลือดก่อน 202,000 228,000 นะคะ ลองกดใช้ปุ๊บ เราได้เลือดมาเป็น 257,000 ค่ะ ก็คือเกือบๆ 15% นั่นแหละนะคะผมก็ตาม skill เลยนะ แต่จริงๆ คือมันสูงสุดก็คือ 30% นะครับ ต่อไปหมายจะพามาดู Passive Skill ที่ 2 นะคะ skill นี้ค่อนข้างที่จะงงๆนิดนึงนะ ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจลองย้อนดูนะคะ งงจริงๆนะ เดี๋ยวหมาย recap ให้อีกทีหนึ่งสำหรับ Passive ที่ 2 เนี่ย คือทุกครั้งที่เราได้บอลเพิ่มนะคะ เราจะได้ stack stack จะเท่ากับจำนวนบอลที่เราได้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในทุกๆ stack เนี่ย เราจะได้ damage ของปาบอลแรงขึ้น 5% นะคะปาบอลครั้งต่อไปเนี่ยจะแรงขึ้น 5% ต่อ 1 stack นะ แล้วก็จะอยู่ได้ 10 วินาที อ่ะโอเคนะ อ่ะดูนะดูนะทุกคน ตอนนี้ไหมมีลูกบอล 15 ลูกใช่ไหมคะ ก็คือลูกบอลปกติของ monk เนี่ยแหละนะ ถ้าเกิดว่าไหมต่อย เนี่ยเหลือ 10 ลูกแล้ว ไหมต่อย Hell Gate ไหมต่อย Hell Gate เหลือ 5 ลูกแล้วนะคะ 5 ลูกนะ ไหมจะกด Rising Dragon นะ อ่ะเท่ากับ 5 ลูกเพิ่มมาเป็น 15 ลูกใช่ไหมคะ คือไหมได้บอล 10 ลูก 10 ลูกก็คือเป็น stack นึกออกไหมไหมได้บอล10 ลูกก็คือ 10 stack นะคะ ซึ่ง 10 stack เนี่ยก็เท่ากับว่าไหมจะได้ damage ปาบอลครั้งต่อไปเนี่ยจะแรงเท่ากับ5คูณ10 ก็คือ 50%แรงขึ้น 50%นะคะปาบอลครั้งต่อไปนะซึ่งตัว stack ตัวนี้จะอยู่แค่ 10 วินาทีไหมต้องปาบอลภายในระยะเวลา 10 วินาทีของการที่ได้ลูกบอลมาเนี่ยเราจะได้ damage แรงขึ้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะ ใหม่ทำให้บอลหายก่อนใหม่ทำให้บอลหายก่อน ตอนนี้บอลใหม่เหลือ 5 ใช่ปะใหม่กด Rising Dragon ปุ๊บ ใหม่ได้บอลมาเพิ่ม 10 ลูกนะครับก็เลยได้ 10 stack เนี่ยถ้าเกิดใหม่กดปาบอลครั้งต่อไปครั้งเนี้ยปุ๊บ ครั้งเนี้ยใหม่จะได้ damage ของปาบอลแรงขึ้น 50% ค่ะ โอเคต่อไปมาพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่านะมาพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่า กด buff ก่อนแล้วก็ใหม่จะรอให้ตัว buff หายก่อนนะคะตัว buff บอลหายก่อน โอเคเดี๋ยวไหมจะลองปาบอลให้ดูนะคะว่าปาบอล damage ตั้งต้นโดยที่ไม่มี buff passive ของตัว master skill เนี่ยปาบอลจริงๆเท่าไหร่นะซึ่งไหมเอามือหมานออกไปละนะ ปาบอลปุ๊บ1898นะคะ1898คือ damage ตั้งต้นของปาบอลนะทุกคนแล้วทุกคนจำอะไรได้ไหมว่าเวลาเราปาบอลทุกครั้งเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะบอลมันลดนะแต่ว่าเรามีเฟืองใช่ไหมคะเรามีเฟืองของ monk ที่ทำให้ลูกแก้วเนี่ยมันรีจนลูกแก้วเป็น15เหมือนเดิมแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราปาบอลออกไปทุกครั้งเนี่ยลูกแก้วลด5ลูกแล้วก็เฟืองรีขึ้นมาเป็น15ก็คือรี5ลูกนั่นเองนะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราปาบอล เราจะได้ stack 5อัตโนมัติเห็นปะทุกคนสังเกตปาบอลนะมันจะลดลงเป็น10แล้วก็กลับมาเป็น15 10แล้วก็15เห็นไหมให้ดูที10แล้วก็15เพราะฉะนั้นเราจะได้ stack 5เสมอทุกคนดูดิ เราจะได้ stack 5เสมอนะคะเพราะฉะนั้นถ้าปาบอลครั้งเนี้ย2 3 5 7ซึ่ง damage ตั้งต้นมันคือ1898ใช่ไหมคะแล้วก็พอได้ stack 5 stack เนี่ยจะเป็น2357เนาะก็คือ damage เพิ่มขึ้นมาประมาณ 25% นั่นเองทุกคน 25% ก็มาจากตัวนี้ที่บอกว่า stack ละ 5% 5 stack ก็เลยเป็น 25% Test อีกอย่างหนึ่ง test อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวไหม test ที่10 stack ให้นะคะเหมือนเดิมนะคะ damage ตั้งต้นของปาบอลใหม่เนี่ย1898เนาะเดี๋ยวไหมจะทำให้บอลมันหายก่อนนะคะเดี๋ยวไหมต่อยให้บอลหายก่อนปุ๊บ ตอนนี้บอลเหลือ5นะคะถ้าไหมกด Rising Dragon ปุ๊บเนี่ยไหมจะได้บอลคืนมา10ลูกนะคะจะได้ stack 10เนาะแล้วไหมจะปาบอลครั้งต่อไป damage เท่ากับ2847นะคะ2847ก็จะได้ damage เท่ากับว่าเพิ่มขึ้นมา 50% พอดีเป๊ะเลย 50% พอดีเป๊ะเลยเท่ากับอะไรนี่ไง10 stack ก็ 50% พอดีเห็นปะคือ damage ก็คือบวกเข้ามาแบบนี้นะจะงงนิดนึงนะทุกคนใครที่ไม่เข้าใจลองย้อนดูนะ ก็จะเป็น passive ที่ทำให้ damage ปาบอลของเราเนี่ยแรงขึ้นแน่นอนนะคะทุกนัดก็คือแรงขึ้น 25% เป็นขั้นต่ำถูกปะเพราะว่าเวลาเราปาบอลเนี่ยเห็นปะ เวลาเราปาบอลทุกครั้งมันจะได้ stack 5เสมอนะคะแล้วถ้าเกิดเราต่อยปุ๊บปาบอล ต่อยปุ๊บปาบอล ถ้าเราโดยปกติแล้วเนี่ยเวลา combo ของ monk เนี่ยมันจะไม่ใช่ปาบอลอย่างเดียว มันจะเป็นต่อยแล้วปาบอลต่อยแล้วปาบอล ซึ่งการต่อยแล้วปาบอลเนี่ยปาบอลจะแรงขึ้นเป็น 10 stack แทน เพราะว่าอ่ะดูนะ ต่อยก่อนใช่ปะ ต่อยก่อนเนี่ยบอลมันจะหายก่อนเว้ย บอลหายก่อนปุ๊บเสร็จปุ๊บปาบอลมันจะเหลือ 5 แล้วขึ้นมาเป็น 15 กลายเป็นเราจะได้ 10 stack เพราะฉะนั้น monk นัดต่อไปเนี่ยที่เป็นปาบอลเนี่ยก็เลยจะได้เป็น 10 stack ก็คือ damage บวก 50%แทน งงไหม <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครงง ถ้าดูถึงตรงนี้แล้วยังงงอยู่ก็เอาเป็นว่า damage ของ monk ปาบอลเนี่ยเฉพาะ skill ปาบอลนะแรงขึ้นอย่างขั้นต่ำเลยก็คือ 25%นะคะเฉพาะปาบอลนะทีนี้จริงๆแล้วตัว passive ตัวนี้นะคะ สูงสุดมันคือ 20 stack ใช่ไหมคะ แต่ว่าโดย combo พื้นฐานปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถแบบทำ 20 stack ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ากด auto อะไรเงี้ย combo พื้นฐานแบบปกติมันไม่มีทาง นอกจากว่าเราจะกดมือเอง ซึ่งเอาจริงๆก็จากเท่าที่ลองมันก็ไม่ได้คุ้มอ่ะเดี๋ยวจะมาลองกดให้ดูนะคะ เป็นไอเดียว่าทำยังไงให้มันได้ 20 stack นะคะ หลักๆก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราได้บอลติดกัน 20 ลูกโดยที่ไม่มีการใช้ปาบอลเลยนะคะวิธีแรกก็คือตอนนี้เราไม่มีบอลใช่ปะแล้วก็กดปุ๊บ เราจะได้ 15 stack แล้วเราต้องต่อยอันนี้ แล้วก็กด Rising Dragon เราก็จะได้ 20 stack คือห้ามต่อย Hell Gate เพราะ Hell Gate จะไปใช้ปาบอลอัตโนมัติค่ะ แล้วปาบอลจะทำให้ นี่ดู stack มันจะหาย เพราะว่าปาบอลเนี่ยมันนับ ไอตัว Hell Gate เนี่ยมันนับเป็นปาบอล ปาบอลมันจะใช้ 3 ครั้งหลังจาก Hell Gate ใช่ไหมคะ เออมันก็จะทำให้ stack เนี้ยหายไปนะคะอ่ะก็มีวิธีนึงเนี่ยแหละ วิธีแรกก็คือทำให้แบบบอลมันหายไปอ่ะ แล้วก็ Rising Dragon ให้ได้ 15 stack เสร็จแล้วต่อยทิ้ง แล้วก็ Rising Dragon ขึ้นมาให้มันเป็น 20 stack ประมาณนี้นะ วิธีการได้ stack นะคะอ่ะเดี๋ยวดู damage ของปาบอลปะ20 stack damage เท่าไหร่ 3797 ปกติ 1898อ่ะก็ตามนั้น damage เพิ่มขึ้นมา 100%นะคะแต่ก็อย่างที่หมายบอกอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบ combo พื้นฐานที่เราใช้นะ แต่ว่าก็เผื่อใครเอาไปประยุกต์ใช้ทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ เผื่อใครมีไอเดียอะไรแบบ เฮ้ยมันเอาไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้นะคะ ต่อไป passive ที่ 3 นะคะมา recap อีกทีก็คือ เมื่อเรากดใช้ Flame Shot นะคะ skill นี้ปุ๊บนะ ไอ้ monster เนี่ยจะโดน damage ตีไกลกายภาพแรงขึ้น 20%แล้วก็ถ้าเป็น Demon Undead เนี่ยจะโดน double นะคะ เป็นเวลา 15 วินาทีเดี๋ยวหมาย test ให้ดู ก็ตัวนี้จะเป็น Demon นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสัตว์นะครับอ่ะโอเค ก็ตัวนี้เนี่ยจะต้องโดนปาบอลแรงกว่าตัวนี้เนาะอ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องไอ้นี่ก่อนอย่างแรก ปาบอลโดยที่ ไม่มี buff 1863 นะ แต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวใหม่เอาไอ้ buff เลข 5 นี่ออกก่อน 1863 นะครับ 1898 เหมือนเดิมนะคะตัวขวานะคะเป็นเผ่าสัตว์นะ1898นะแล้วก็ตัวตรงกลางนะคะเผ่า demon นะคะ1863โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้ Flame Shot นะคะเดี๋ยวเราลองยิงดูนะคะทั้ง2ตัวนะว่ามันโดนแรงกว่าจริงหรือเปล่านะคะ ยิง ตัวนี้36ตัวนี้28เห็นไหมโอเคนะครับก็คือตัว demon เนี่ยจะแรงขึ้นนะครับจะแรงเป็นทวีคูณว่างั้นเถอะนะคะก็คือ demon กับ undead นะคะจะโดน damage จากโจมตีระยะไกลกายภาพแรงขึ้น 20% 2 เท่าก็เป็น 40% ค่ะต่อไป passive สุดท้ายนะคะก็คือกดใช้ Flame Shot จะได้ลูกแก้วอัตโนมัติ 10 ลูกนะซึ่งมันจะไม่รีลูกแก้วจากตัวของเฟืองปาบอลนะคะแล้วก็ตัวเวลาเราปาบอลเนี่ยลูกแก้วพิเศษเนี่ยก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะเอาจริงป้าสำหรับ passive อันสุดท้ายเนี่ยคือได้ damage เพิ่มไม่เยอะ <laughs> damage เพิ่มน้อยมากเลยทุกคนเพราะว่าไอ้ลูกแก้วที่มันเรียกออกมาเป็นพิเศษเนี่ยคือมันไม่ได้ค่อยได้อะไรเท่าไหร่เลยทุกคนให้ดูลูกแก้วก่อน ชิงลูกแก้วเนี่ยเป็นสีรุ้งนะครับก็คือเป็นลูกแก้วพิเศษลูกแก้วสีรุ้ง5เม็ดเท่ากับลูกแก้ว10ลูกค่ะซึ่งลูกแก้วพิเศษเนี่ยทำอะไรได้บ้างลูกแก้วพิเศษนี้ก็มีผลของ Ignore Def นะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะได้ Ignore Def 3% ต่อลูกแก้ว1ลูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น Passive ที่4เนี่ยได้ลูกแก้ว10ลูกก็คือได้ Ignore Def เพิ่ม 30% ค่ะให้ดูก่อน ปกติลูกแก้ว15ลูกพื้นฐานนะคะมา Ignore Def เท่าไหร่129นะคะ129นะเดี๋ยวไมจะเรียกลูกแก้วเพิ่ม10ลูกนะคะมันจะต้อง Ignore Def เพิ่ม 30% ใช่ไหมก็ต้องเป็น159ใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูว่า159จริงหรือเปล่ากดปุ๊บ ได้ลูกแก้วแบบนี้นะครับ159ไหมจ๊ะ นี่159เห็นไหมคะก็คือได้ Ignore Def เพิ่ม 30% อันนี้คือความดีที่1ของ Passive ที่4นะคะต่อไปมีอะไรอีกเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวไหม buff Rising Dragon ปึ๊บ ได้ stack 15นะ แล้วหมายกดตรงนี้นะปื้ม ก็จะเป็นการปล่อยพลัง skill ใช่ไหมคะมันจะล้าง stack 15ของเราทิ้งนะแล้วเป็น stack 10ที่ทำไมถึงล้าง stack 15เพราะว่ามันถือว่า skill ไอตัวเนี้ยมันถือว่าเป็นการปาบอลเหมือนกันเพราะว่ามัน damage เท่ากับปาบอล 500% ใช่ไหมคะมันถือว่าเป็นการปาบอลออกไปเพราะฉะนั้นไอ้ stack 15 stack จากที่เรา Rising Dragon เนี่ยมันก็เลยหายไปแล้วก็แทนที่ด้วยการเป็น stack 10แทนนะคะเนี่ย stack 10แทนเห็นปะ เพราะว่าเราได้บอล10ลูกค่ะมันก็เลยได้ stack 10แทน ก็ รู้สึกว่า passive ที่4มันได้ damage เพิ่มน้อยเกินไปอะเอาจริงๆสำหรับ monk นะ passive ไอตัวของ master skill ทั้งหมดเลยนะที่น่าอัพที่สุดคือ passive ที่2นะคะแล้วก็ passive ที่3ก็น่าอัพอยู่คือมีแค่2 passive เนี้ยที่น่าอัพคือ10เวลแค่เนี้ย5บวก5แค่นี้ส่วน master skill ที่กดใช้เนี่ยคืออัพเวล3ก็พอแล้วให้มันเป็นทางผ่านก็พอส่วน master skill ตัวสุดท้ายเนี่ยคือเท่ คือเท่ แล้วก็ Ignore Def จริงๆหมายมองว่ามันก็เกินเกินอยู่แล้วปะเออเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันไม่ค่อยได้ทำตัวของ Ignore Def เท่าไหร่นะคะเออแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ดีอะก็คือได้ Ignore Def 30%อะคืออย่างอื่นใหม่เฉยๆมากเลยอะแล้วก็ damage ปาบอลที่ได้แบบ stack 10ใช่ไหมจากการแบบระเบิดพลังอะเนี่ย stack 10ตรงเนี้ยคือมันก็แค่นัดเดียวอะทุกคน แล้วมันก็หายไปละ คือก็เลยรู้สึกว่าแบบ damage ของ monk ที่เพิ่มขึ้นมาจาก master skill อ่ะมันยังไม่ว้าวเท่าไหร่นะ มันยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ คือมันว้าวไหมมันว้าวจาก passive 2อันนี้เว้ย อันที่ 2 อันที่ 3 เนี่ยทำให้ damage ของ monk เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะ เอาจริงๆไม่ได้น้อยนะ ไม่ได้น้อยนะ แต่แค่รู้สึกว่า passive ที่ 4 มันแบบมันได้อีกอะนึกออกปะมันธรรมดาไปหน่อย passive ที่ 4อะแล้วก็ตัวของไอตัว skill อะก็ธรรมดาเกินไปนะคะ เพราะว่าตัว skill มันแค่แบบเพิ่มเลือดก็ไม่ได้อะไรอะเออตัว damage ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ อัพ3เวลก็ได้นะจริงๆแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นรีวิวของ Master Skill Monk นะคะ คือมันจะงงๆนิดนึงทุกคน เพราะว่าใหม่ต้อง test damage ให้ดู เพราะว่าไม่งั้นจะนึกภาพไม่ออกว่าสรุปแล้ว damage monk ที่เพิ่มขึ้นมาจาก Master Skill เนี่ย มันเพิ่มเยอะแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนคลิปนี้ดูได้นะ เออใครที่เป็นสาย monk แล้วจะแบบงงๆนิดนึงก็แนะนำให้ไปย้อนคลิปดูนะคะ เพราะว่าคุณจะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย Master Skill ของ monk เนี่ยมันเพิ่ม damage เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบดีทุก skill นะคะ ไม่จำเป็นต้องอัพทุก skill ก็ได้สำหรับความเห็นใหม่นะ Master Skill Monk เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ ตีบอสนะคะ dungeon อะไรแบบนี้พวกเป็นบอสเดี่ยวหรือว่าแบบตี MVP อะไรพวกนี้คือแรงขึ้นเยอะเลยค่ะ ลงดันเร็วขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าจุดด้อยของ monk อ่ะมันก็คือเรื่องของการตีมอนแบบ AOE ใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาเราไปลง dungeon อะไรที่มีมอนเยอะๆเนี่ยคือ monk ก็จะแบบต้องสวิตช์อะต้องไปสวิตช์ไปเล่นอย่างอื่นเนาะก็เลยรู้สึกว่าแบบ monk ยังมีจุดด้อยในส่วนเนี้ยคือจุดด้อยแบบหลักๆเลยนะคะ ซึ่ง dungeon ใหม่ที่เข้ามาพร้อมกับ Master Skill เนี่ยก็คือ dungeon หอคอยดาวนั่นเองทุกคน Constellation Tower นะคะไอ้ dungeon เนี้ยมันเป็น dungeon ที่มีมอนเยอะมากๆ แล้วกลายเป็นว่า monk อ่ะไม่มี skill อะไรที่จะสามารถเคลียร์มอนได้เลยนะคะ ในส่วนของอาชีพอื่นๆที่เป็นอาชีพแบบตีตัวเดี่ยวตัวเดี่ยวตัวเดี่ยวเนี่ย Master Skill เขาเนี่ยเป็น Master Skill ที่ทำให้เป็นตี AOE หมดเลยนะ แต่ monk เนี่ยยังไม่มี skill ที่เป็นตี AOE นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบยังมีจุดด้อยตรงนี้อยู่นะคะ เป็นเรียกว่าเป็นจุดอ่อนใหญ่เลยนะคะ ก็คือไม่มี skill อะไรเลยที่จะเป็นโจมตีหมู่นะคะ จะมีอีกอย่างหนึ่งของ monk ก็คือตัวของmaster skill ที่ 2 นะคะ ก็คือ skill Collapse นะคะเพื่อของไซตามะนะ แต่ว่าก็ใหม่ก็รู้สึกว่ามันยังใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ เออ ก็ยังอาจจะต้องรอ master skill แถวที่ 3 ของ monk ว่าจะเป็นอะไรนะคะ เพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างคะกับ Master Skill ของ monk นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นกันนะว่าเอ้ย ผมว่ามันก็ดีหรือว่าไม่ดียังไงนะคะใหม่ก็อยากรู้ความคิดเห็นของเพื่อนนะ เพราะว่าจริงๆใหม่ก็เป็น main monk นะคะที่เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยใหม่ก็คือแบบ main monk แบบสุดตัวเลยแหละนะทำทุกอย่างให้ monk แล้วนะคะแต่ว่าก็เรียกว่าประทับใจใน damage ที่เป็น damage เป้าหมายเดียวนะคะ แต่ว่าพอเป็น damage เป้าหมายหมู่เนี่ยคือมัน มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เออ ก็เศร้าๆอยู่เหมือนกัน ก็นี่ก็รอคอย master skill แถวที่ 3 ของ monk ว่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบสามารถลง dungeon พวกอย่าง Oracle หรือว่า dungeon ที่เป็น dungeon หอคอย Constellation Tower ได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับอาชีพหน้าจะเป็นอาชีพอะไรนะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง iammaii Channel เอาไว้นะคะอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อน main monk ของเพื่อนๆดูนะคะ ว่า main monk เนี่ยจะ happy หรือเปล่ากับ master skill นี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย